ยนที่
Living your pop. Mellow Pop. Living your pop. Mellow Pop.
นั่งยิ้มเพียงลำพัง ทุกครั้งที่เธอมองมา ฉันยังเก็บเอาไปฝัน แค่เธอคนเดียว
สวัสดีครับผม วันนี้ฮะ MellowPop Showtime แล้วก็คิมเนี่ยกลับมากับฉากใหม่ที่ยิ่งใหญ่อลังการมีความแบบว่า loft สุดๆไปเลยนะครับผม แล้วก็วันนี้ดีใจมากๆที่T-Pop ของเรานะครับได้ยิ่งใหญ่กันอีกหนึ่งขั้นกับการที่เปิดเขาเรียกว่าแกะกล่องเลยเนาะกับศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปหน้าใหม่ครับ น้องๆวง HighVibes นี่เมื่อกี้ถามน้องๆมานะครับ
เติม S ให้ด้วย
เออแนะนำตัวกันหน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรา High Vibes นิกิต้าค่ะ
High Vibe ข้าวปั้นค่ะ
จ้าจ๋าค่ะ
ฟังฟังค่ะ
วีทั้งสี่คนนะครับก็จริง ๆ แล้วหลาย ๆ คนแฟนๆเนี่ยอาจจะคุ้นหน้าบางคนอยู่เพราะว่าเคยเป็นศิลปินมาก่อน ถามกันตั้งแต่แรกเลยละกันแต่ละคนมารวมตัวกันเมื่อกี้เนี่ยมีพายกระซิบกระซิบเข้ามาว่าเป็นการรวมตัวที่แบบเร็วมากเฉพาะกิจมาก แล้วก็แบบว่าเพิ่งเจอกันแป๊บเดียวแล้วก็เดบิวต์เลย เพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะใช่
อยากให้แนะนำกันทีละคนเลยครับ ว่าเป็นใครมาจากไหนเคยมีผลงานอะไรกันมาก่อนทีละคนเลยนะ
นี่ก่อนนะ <laughs> ค่ะ ชื่อนิกิตาค่ะ ก็ตอนนี้เป็นนักแสดงอยู่ค่ะ เพิ่งเดบิวต์ด้วย เดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปวง HighVibes นี่แหละค่ะ
อืม
ก็มีผลงานค่ะ ภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์ค่ะ ที่จะ on air เร็วๆนี้ทั้งสองเรื่องเลยค่ะ
โอ้งั้นแบบนี้เนี่ยระหว่างที่เราเป็นนักแสดงมาการที่ต้องไปสวมบทบาทตัวละครแล้วตอนเนี้ยต้องมาฉายความเป็นตัวเองออกมาให้ทุกคนเห็นเนี่ยความแตกต่างมันเป็นยังไงบ้างระหว่างนักแสดงกับศิลปิน
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่อนข้างแตกต่างเยอะเลยนะคะ เพราะว่าการแสดงกับการเป็นศิลปินเนี่ย
อืม
perform มันต่างกัน
อืม
นิดหน่อย ส่วนในส่วนของ perform นะคะ แต่ว่าในใน
จ้ะ
part การทำงานนะก็จะอธิบายยังไงอะคือเราหนูรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกันนะคะ อันเนี้ยเราเป็นตัวเอง
อืม
เรามีความเป็นตัวเองสูงมาก
ใช่อืม
เรา perform ยังไงก็ได้ให้คนเห็นว่านี่คือตัวเรา
อืม อืม
แต่ในส่วนของการแสดง คือเราสวมบทบาทเป็นตัวละครนั้น
อืม
ใช่
ใช่ค่ะ แล้วก็แบบเราต้อง perform ออกมาให้มัน
อืม
real ที่สุด ถึงมันจะไม่ใช่ตัวเราก็ตามอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม อืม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 
แต่มันจะมีสิ่งหนึ่งที่มัน
อืม
common common เยอะคือ การที่จะต้อง perform นั่นแหละค่ะ
เยี่ยมเลย
อืม
ใช่ ความมั่นใจการที่เราจะนำ inner ทุกอย่างออกมาสู่คนดูค่ะ
แล้วทีนี้เรามาเป็นเกิร์ลกรุ๊ปแล้วเนี่ยทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเรารู้สึกชอบไหม
ก็ชอบค่ะ อะไรใหม่ๆดี
เลือกสองอย่างถ้าเกิดว่าเลือกทั้งสองอย่างเนี่ยชอบอะไรมากกว่ากัน
เรื่องสองอย่าง ก็ยังชอบแสดงอยู่
อ๋อเหรอ
จะเป็นคนชอบร้องเพลงค่ะ เต้นไม่เก่งแต่ชอบร้องเพลง แต่ถ้าให้เลือกระหว่างเกิร์ลกรุ๊ปกับแสดงก็ใจมันดันเอนไปแสดงอะค่ะ
อืม อ่า
<laughs> แต่ก็รู้สึกว่าอะไรใหม่ๆดีค่ะ
แต่ว่า
สนุกดี
ใช่เราหาค้นหาใหม่ๆเดี๋ยวอนาคตเนี่ยเดี๋ยวได้เห็นผลงานแสดงเพิ่มเติมแน่นอนแต่ตอนนี้เนี่ยวง
ใช่
HighVibes มันกำลังมาเลยเพราะว่าปล่อยเพลงใหม่กันด้วย
ใช่ค่ะ
สำหรับเพลงเดบิวต์เนาะอ่ะคนต่อไปเลยครับน้องข้าวปั้น
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็เอ่อตอนแรกหนูเคยเป็นศิลปินในค่ายพี่เก่งค่ะ
อืมพี่เก่งเจ้าของค่ายเนาะ
เอ่อชื่อว่าเค พี Angel ค่ะ เป็นแบบ
อ่า
ศิลปินเดี่ยวค่ะ
อืมโอ้
ออกซิงเกิลด้วยค่ะ ตอนนั้นก็แบบสิบสอง สิบสาม เด็กน้อยมาก
ซึ่งซึ่งตอนนี้ประมาณเก้าขวบนะครับ
<laughs> เด็กๆเลย อุ้ย
อายุถอยลง
อายุถอยลง ตอนนี้สิบเก้าค่ะ
ใช่ โอ้ยแสดงว่าหลายปีแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ก็พอหลังจากเดบิวต์กับพี่เก่งใช่ไหมคะ หนูก็เหมือนแบบว่าออกมาหาประสบการณ์
ครับ อืม อืม
ไป train ที่เกาหลีไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอ้ยไปเกาหลีด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็พอกลับมาจากเกาหลีได้ไม่นานก็ไปออดิชั่น The Voice ค่ะก็เพิ่งรายการก็เพิ่งจบไปเมื่อปีล่าสุดก่อนของ
อืม
Pride อะค่ะ
อ่า
The Voice สองพันยี่สิบสี่ ใช่ค่ะเพิ่งจบมา
แสดงว่าเราเดินทางด้วยเส้นทางที่เราตามหาความฝันด้วยตัวคนเดียวมาโดยตลอด
ใช่ค่ะ
ทีนี้พอมาอยู่รวมกลุ่มกันสี่คนเนี่ยเป็นยังไงบ้างมีความรู้สึกยังไงบ้าง
หนูรู้สึกหนูไม่เหงา <laughs> หนูจริงๆหนูเป็นคนขี้เหงา
ใช่ไหม
แต่ว่า
อืม
พอพอมาอยู่กันสี่คนก็ รู้สึกว่าแบบมันมี backup มีแบบว่า
มีเพื่อน
ใช่ไหมเออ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 
มีเพื่อนคอย support มากขึ้นค่ะ
ก็คือเวลาไปไหนมาไหนสบายขึ้นเพราะว่า
ใช่ค่ะ
มีเพื่อนคอยช่วย
มีเพื่อนคอยช่ว่
ใช
มาโปรโมทก็ไม่ได้มานั่งคุยกับ
ย
อืม
พิธีกรคนเดียวอีกแล้ว
ใช่ คือหนูอ่ะหนูเป็นคนที่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะแบบว่าอ่ะสมมติหนูคิดอย่างหนึ่งแล้วหนูก็จะพูดออกมาอีกอย่างหนึ่งมันคือมันพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
เออ เออ
ปกติอยู่คนเดียวคุยคนเดียว
แต่แต่พี่ฟังรู้เรื่องนะ
โอ้
เออเมื่อกี้ถ้าเมาให้ทุกคนฟังว่าตอนแรกที่เราเข้ามาเรื่องที่นั่งกันเนี่ยไม่ได้เป็น position ที่น้องทำแบบนี้เป็นประจำแต่ว่าผมบอกว่าใครที่พูดเก่งที่สุดมาข้างหน้าเลยเราเป็นคนที่วิ่งมาข้างหลังก่อนเลยเออ
หนูพูดไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะหนูเพื่อนหนูชอบบอกว่าข้าวปั้นเออแปลว่าอะไรหรออะไรเงี้ย
อืม
พูดอะไรนะ
พูดอะไร
แปลภาษาหน่อย
อืมคุยไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่าเท่าที่มองว่าร้องเพลงเนี่ยร้องเพลงเพราะแล้วก็รู้เรื่องมากเลยนะเมื่อกี้ที่ฟัง
ร้องเพลงได้อย่างเดียวค่ะพูดไม่รู้เรื่อง
เออเรา <laughs> รู้เรื่องอยู่เราก็ไปเนี่ยด้อยค่าตัวเองไม่ได้นะเดี๋ยวนี้เราต้องภูมิใจในตัวเองเยอะ ๆเนาะ
I'm proud of myself.
นี่
I'm proud of myself.
เยี่ยมมากเอาคนต่อไปกันดีกว่ากับจ๊ะจ๋า
ค่ะส่วนจ๊ะจ๋านะคะก็เป็นนักแสดงเนาะก็มีผลงานเรื่องสี่ขมังค่ะหลวงพี่แจแล้วก็ไว้เป้งนักเลงขาสั้นสองส่วนตอนนี้เนี่ยก็มีซีรีส์ที่กำลังเล่นอยู่ด้วยค่ะเล่นคู่กับพี่ตาในเรื่องชื่อเรื่องว่า
อืม
The Love Never Said ฉากนั้นยังเป็นเธอค่ะก็ใกล้ออนเร็วๆนี้แล้ว
The Love Never Said สามารถติดตามได้ที่
ไอฉีอีค่ะหรือว่า ไอ คิว ดอท คอม ค่ะ
นี่โปรโมทครบเลยนะครับตอนนี้นะครับ
อืม
เป็นนักแสดงแล้วก็มาเป็นกับกรุ๊ปคำถามเดิมกับนิกิต้าเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้วอ่ะหนูตัวติดกับพี่ตามากก็เราก็จะมีความรู้สึกอะไรที่ค่อนข้างคล้ายๆกันหนูเองก็มองเหมือนกับพี่ตาว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้ใช้ของการแสดงก็คือเรื่องของการ
อืม
perform แล้วก็ความมั่นใจคือเราต้องแบบฮึบตัวเองได้ในทุกวันสำหรับการแสดงส่วนสิ่งที่มันต่างก็คือตอนที่เราเล่นหนังอะค่ะเราต้องสวมบทบาทเป็นคนอื่นแต่ว่าการที่เราไม่ได้มาเป็น
อืม
T-pop ในครั้งเนี้ย
อืม
คือโชว์ความเป็นตัวเองมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นแล้วก็สื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าเราเป็นยังไงใช่แล้วพวกเรามีสีประจำตัวด้วยนะคะ
เฮ้ยจริงเหรอ
จร
ไหนิไหนไหนอยากรู้เลยอยากรู้เลย
ง
อยากให้พี่ลอง
ลองลองให้พี่ทาย
เอาเลยไหม
ทายดีกว่า
ดูก่อน ลองให้พี่ลองทายดูก่อนนะคะ
มีสีอะไรบ้างสี่สีเดี๋ยวพี่จะลองปักเลย
เงินดำชมพูม่วงค่ะ
เงินดำชมพูม่วงเป็นการเลือกที่สีไม่มีแม่สีเลยนะ
เป็นสีโลโก้วงเลยค่ะ
เงินดำชมพู หนูเป็นสีดำเพราะหนูเป็นคนเท่ถูกหรือเปล่า
เฮ้ย
ถูกหรือเปล่า
ไม่ใช่เพราะหนูใส่ชุดดำมาปะคะ
ไม่พี่เดาพี่เดาสีดำถูกไหม
ถูก
ปูและอะไรนะ
ม่วงค่ะม่วง
ม่วงค่ะ
ม่วงโหยากยากยากชมพูหวาน
มันมันค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ
ชัดเจนมากค่ะ
จ๊ะจ๋าคือสีชมพู
ถูกค่ะถูกเอ้ย
ผิดค่ะ
อ้าว
พี่โน
ล้อเล่นค่ะถูกแล้ว
โอเคเราวัดจากสีเสื้อครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกคนตอนนี้ตอนนี้ลำบากแล้วเพราะม่วงกับสี
สีเงิน
เงินค่ะ
เงิน หนูต้องสีเงินแหละเพราะว่าหนูแบบใสบริสุทธิ์พูดไม่ค่อยรู้เรื่องอ้าวก็ตาม character ที่หนูอธิบายไง
ใส่บริสุทธิ์
ใช่ไหม
ความเก๋มีความเก๋ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ความเก๋
แล้วพี่พี่ถูกใช่ไหม
ถูกค่ะ
โอ้โห งั้นคนต่อไปของเราก็เป็นม่วงแล้วเดี๋ยวพี่แวะมาคุยกับเรา
นะ
อ่ะทีนี้เป็นยังไงบ้างนักแสดงศิลปินเราก็ตอบไปแล้วเนาะพอมารวมกลุ่มกันแบบเนี้ยแล้วก็หลายๆคนที่แบบว่า ต้องมาเต้นกันเห็นในมีเต้นกันเยอะมากนักแสดงอย่างเราเป็นยังไงบ้างอาจารย์เรายังไม่จบนะ
อ๋อ
คำถามเราอยู่ใช่
อ๋อเออคิดว่าถามฟังก็เลยแบบ
ใช่
เออหันมา
อ๋อ
เอาเพราะว่าบางฟางเป็นนักร้องนักเต้นอยู่แล้วไ
พยักหน้ากันหมดแล้วเมื่อกี้
เอออ๋อสำหรับการที่เราเป็นนักแสดงแล้วเรามาทำตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ง ต้องมาเต้นไงต้องมาเต้นเออเออเออ
คือจริงๆเป็นคนที่ชอบเต้นอยู่แล้วชอบร้องเพลงอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำเป็นอาชีพขนาดนั้นเป็นเหมือนงานอดิเรกมากกว่าค่ะ
อืม
เป็น TikTok
พอได้ เออใช่ชอบเต้น
TikTok
TikTok มากก็ไป follow ได้นะคะ
เยี่ยมเนี่ยดีเรารู้จักขายมาแล้วต้องขายให้ครบ
ไปขายไปแปะไปแปะไป
แปะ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 พี่ไป search ต่อเองนะคะ
อืม พี่เข้าใจแล้วทำไมเราเลือกนั่งข้างหน้าโอเคยอมเชื่อเชื่อเชื่อ
ขายเก่ง
อ่า
คนสุดท้ายฟังฟัง
เออเมื่อกี้เห็นมาหันมาส่งซิกแล้ว นี่
ส่งสิว่าพูดต่อเลยพูดต่อเลย
งี้งี้เออ อ่าของหนูค่ะ ก็เคยเป็นเกิร์ลกรุ๊ปมาก่อนชื่อวงทศเกิร์ลค่ะ ก็คืออยู่กับพี่เก่งมาก่อนเลย
อ๋อ
จริงๆหนูเข้าอ่ะ พร้อมๆกับเขาปั้น
พร้อมกัน
อืม
ใช่ พร้อมๆกัน
เฉียดเฉียดหน้า
เฉียดหน้าเฉียดหลัง
เฉียดหน้าเฉียดตาในออฟฟิศ
หนูรู้ไหมว่าคำว่าเฉียดหน้าเฉียดตามันคือไม่ถูกกันนะรู้ป่ะ
ไม่เฉียดหน้าเฉียด
เดินเฉียดกันเฉยๆค่ะไม่ค่อย
อ๋อ
ยังไง
ได้เจอกัน
มันมันก็ยังไม่ค่อย
เกลียดอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่
ก็ยังดูไม่ดีนะ
เออก็
เออ
ไม่ใช่
เออก็
เราเป็น bestie
อ่า
อ่า ใช่ก็เป็นทศเกิร์ลมาก่อนแล้วก็อ่าวงก็แยกย้ายกันค่ะเพราะว่าแนวทางการทำงานมันไม่ตรงกันแล้วหนูก็มีได้ไปออกเดี่ยวด้วยแล้วก็ feat กับพี่เก่งก็มีค่ะใน YouTube ทัชยะค่ะ
เยี่ยมเลยพี่เก่งเนี่ยก็คือมีน้องๆหลายคนแล้วก็รอบรอบนี้ก็เลยจับทุกคนเนี่ยมารวมตัวกันเป็นศิลปินวง High Vibe ออกเสียงยากจังเลยนะครับเป็นแฟนนะถ้าเกิดว่าผมออกเสียงพลาดเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะครับการรวมตัวของเราก็คือเอาสี่คนสี่ความถนัดมารวมกันแบบนี้เนี่ยจริงๆปกติศิลปินที่เป็นกรุ๊ปเนี่ยเขามักจะมีเมนนู้นเมนนี้เมนไหนแล้วพวกเรามีไหมนอกจากมีสีก็คนละสีแล้วเนี่ย
High vibe อันนี้ main เต้น TikTok ค่ะ main main ของกิน
เฮ้ เมนเมนเต้น TikTok เมนของกินด้วยโอ้โหผสมกันเยี่ยมมากเลย มีเรามีไหมอย่างอย่างมีอีกไหม
อ่ะพี่ต้าเป็น leader
เอาเป็น leader ขอ
อ่า leader ใช่
เพราะว่า
งวง
พี่ต้าเป็น leader
โตสุดในวง
พี่ขอแบบ ขอพูดหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
พี่ก็เคยมีวงเหมือนกันชื่อ
อ่
โอ
ชื่อ
า
ชื่อชื่อวง
้
เอส บี ไฟว์ แล้วพี่ก็ได้เป็น leader ของวงเหตุผลก็คือเพราะพี่แก่สุด
อ่าไหนถามอายุหน่อย
อย่าบอกนะว่านิกิต้า
ถามอายุหน่อยได้ไหม
เราอยู่ในภาวะของพี่หรือเปล่า
หนูไม่รับฟังหนูไม่รับรู้หนูไม่รับรู้
เนอะแต่ดูเรามีความเท่มีความเป็นผู้นำก็แน่นอนอยู่แล้วเป็น leader ของวงใช่ไหม
แก่สุดด้วยค่ะ
แก่สุดอะเป็นเป็นเรื่องอุปโลก
แก่สุดด้วย
อ่า
จริงๆอุ้ยอุปโลกเข้าใจกันไหมเนี่ย
อ่ะหนูถามหนูให้ให้ถามเลยน้องๆอายุเท่าไหร่กัน
อุ้ยไม่เอาเราไม่ถามเรื่องอายุสิ เออสิบห้าสิบหกกันทั้งนั้นแหละ ใช่ไหม
หนูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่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 พี่
เลยเหรอสิบห้าสิบหกเลยเหรอ
สิบห้าสิบหก
พี่ก็เพิ่งสิบแปดเหมือนกันอืมอ่ะ
รุ่นพี่เป็นรุ่นพี่ในโรงเรียน
อืมอ่ะ leader แล้ว มี main ร้อง main เต้นอะไรไหมของวงเรา หรือว่าก็ช่วยๆกัน
เออ
เราให้นิยามกันไหมแบบแต่ละคนคิดว่าใครเป็น
อืม
เมนอะไร
เออเอาวันนี้เลยละกันถือว่าเป็น
โอ้
ถือว่าได้เลือกเลือก main กันเลย
อ่า
ดีไหม
อ่ะได้ค่ะปกติมีเมนอะไรบ้างนะพี่
อืม
เมนวะ
เมนร้อง
main ร้อง main เต้น main แรป
เมนเต้น
แรป
นี่เมนแรป
อ่าก็ leader แถวๆนั้นมักเน่
อ่า
น้องเล็ก
เมนแรปมักเน่
เมนแรปมั้งนี่
อ่า
อ่า
เออ น้องเล็กและ
อ่า
main แรปนะร้องหลักร้องหลักร้องหลัก
ใช่
เขาปั่น
อืม
ร้อง
เข้าปั้นกับพี่ต้าเลยสองคน
ทีนี้เหลือเราแล้วล่ะคนเดียวเราจะเอาอะไรดี
เออ
visual ละกันให้เขาเป็น
อื
คนสวย
visual ความสวยเวลาเขาเต้นเขา
ม
ความสวย
จะมี สะบัดผมแล้วก็แบบอะไรอย่างงี้โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อุ้ย อันหนึ่งสองสาม
เออ
เอออ่ะอ่ะถือว่าตั้งกันวันนี้เลยนะครับ
เออ
ท่านผู้ชมผู้ฟังครับ ถ้าแบบว่าคิดถูกถูกต้องใช่เลยนี่ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะ เราก็แบบว่าถือว่าคิดกันวันนี้ละกันนะครับ เดี๋ยวให้น้องๆไปต่อยอดต่อว่าเอ้ยเดี๋ยวจะตั้งเป็นอะไรยังไงนะ
ใช่
ทีนี้ประจุดเริ่มต้นเรียบร้อยชื่อวงมาแล้ว ชื่อวงล่ะ พวกเราได้คิดกันเองไหมหรือว่าใครเป็นคนคิดให้
จริงๆได้ผู้ใหญ่คิดมาให้ค่ะทางผู้ใหญ่คิดมาให้แต่ตอนแรกมันจะเป็น
ค่ะ
Hi แบบ
อืม
Hi
Hi
ใช่
อ๋อ H I
H I ค่ะ
อ่า
ใช่แล้วทีนี้เหมือนคุยคุยกันไปคุยกันมาก็แบบรู้สึกว่าแบบ Hi มันดู Hi ไปไหมแบบมันดูแบบอาจจะยัง
น้อง อืม
อาจจะแบบไม่ high vibe
อาจจะ
ใช่
เป็น high
ยังเด็กยุคใหม่
ใช
vibe
ครับ
่ด้วยความที่มันเป็น
อืม
vibes vibes มันคือบรรยากาศเราก็เลยอ่ะลองอะไรที่มันแบบไปกับ
อืม อืม
vibes ดีไหมลองบรรยากาศดีๆเราจะเอาคำไหนได้บ้าง
อื ม
high vibes
ก็เลยแบบ Hi ละกันเปลี่ยนจาก H I เป็น H I
อื
G H เนาะ
ม
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ สะกด spelling ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ใช่ก็เลยกลายเป็น
นั่นสิ นั่นสิ
High Vibe แปลว่าบรรยากาศที่ดี
ดี
ค่ะใช่
ยอดเยี่ยมมาก มีชื่อวงเรียบร้อย รวมตัวกันเสร็จเรียบร้อย แน่นอนว่าต้องมีเพลงเดบิวต์ ซึ่งเพลงเดบิวต์ชื่อแปลกมาก เฮาะใช่ไหม
เหาะเหาะ
ใช่
เหาะเหาะ
เหาะ
ค่ะ
เหาะค่ะ
อ่า
เฮาะเฮาะเฮาะนะครับ ซึ่งวงเล็บ L L ก็คือตกใจ ใช่ไหม
ขำ
ข
อ๋อ
laugh out
ำ laugh out
ขามขาม
loud
loud
ขามเฮาะอ๋อ เป็นการเสียงหัวเราะแน่เลยเหมือน
ใช่ค่ะเหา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 ะ
ไม่ไม่ฮะ เมื่อกี้เฮาะเฮาะหนูหัวเราะห้าห้าไม่ได้ตราบใดที่ยังไม่มีซิงเกิลต่อไปหนูห้ามหัวเราะห้าห้าห้าเด็ดขาดหนูต้องเฮาะเฮาะเฮาะตลอดไปอืม
อุ้ย
ก็ไม่งั้นไปไหนมาไหนออกรายการอะไรก็ตามต้องหัวเราะเป็นเฮาะนะ
โอเคค่ะ
เอออย่าหัวเราะเป็นห้า
ได้เลยค่ะ
อ้าว
เฮาะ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 
<laughs>
เฮาะเฮาะเฮาะวันนี้ท่านผู้ฟังครับ เรามาพูดถึงเรื่องเพลงนี้หน่อยนะเป็นยังไงบ้างเนื้อเพลง ชื่อก็ถือว่าแปลกดี แนวเพลงเป็นยังไงบ้างครับ
เออคือว่าเพลงฮอฮอฮอใช่ไหมคะก็อย่างที่พูดไปว่ามันเป็นเสียงหัวเราะค่ะก็แบบฮอฮอฮออย่างงี้
ครับ อืม อืม
มันสื่อถึงแบบความสุขด้วยค่ะแล้วก็คือเหมือนแบบพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเอาไว้ว่ากันแต่เรามีความสุขกับวันนี้ให้ดีที่สุดแบบทำปัจจุบันให้ดีที่สุดค่ะ
อืม เยี่ยมมากเลย แล้วแนวเพลงนี่เราแบบว่าได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการทำกันบ้างไหมเพลงนี้ แบบได้ออกไอเดียได้อะไรกันบ้างไหมครับ
อืม อ่าอะไร
อืมจริงๆก็มีเหมือนมีช่วงที่ต้องปรับดนตรีช่วงแรกต้นก็
อืม
อ่าใช่ใช่
เลยต้องแก้ดนตรีแล้วก็มีแบบออกไอเดียว่าแบบเอออาจจะแบบนี้อาจจะยังไม่ใช่อะไร
ใช่
อืม
อย่างเงี้ย
แล้วก็ด้วยความที่เรามีเวลาค่อนข้างน้อยอะค่ะแบบค่อนข้างกระชั้นชิดก็
ครับ อืม
คือเราก็คิดกันอยู่ว่าแบบเบรกแดนเราจะตัดดีไหมหรือว่าจะแบบ
อ๋อ
หรือว่าเราจะมีเบรกแดนดี
ซึ่งสุดท้ายใน เอ็ม วี มีนะพี่ดูอยู่
มีค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็
ใช่ ซึ่งเราซ้อมกันสี่วันด้วย
ใช
ค่ะ
อืม
่
อู้เก่งกันเนาะ
ถ้าไม่มีเบรกแดนมันมันมันอาจจะยังไม่เลิศไงเราก็
อืม
ใช่ก็อาจจะเป็นแค่แบบอะไรอย่างงี้ก็
อยากให้มันเลิศเลิศ
ต้องลองไปดู
ปรับปรับแก้ดนตรีมาจนกลาย
อืมครับ
ใช่ค่ะ
เป็น break dance ที่ เลิศ
เออเลิศ
อืม
อืมเลิศ
เลิศค่ะเลิศ
เยี่ยม
เต้นเลยไหมคะ
เออ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อุ้ย
หนูรีบใช่ไหม
หนูคือ
หนูรีบใช่ไหม
ใจเย็น
พี่ขอถามของเจ้าของค่ายหน่อยพี่เก่ง ซึ่งพี่เก่งมาร้องแล้วก็ featuring เพลงนี้ด้วยใช่ไหมครับโหเท่มากเลยผมพี่ก็ยาวๆนะพี่ดูอยู่นะครับ
ๆค่ะใช่ค่ะ
เท่มาก
หนูโดนผมพี่เก่งจิ้มหน้า ตอนถ่าย
พี่
เอ็ม วี อยู่ในสตูเดินผ่านแล้วผมพี่เก่งจิ้มหน้าหนู
ข้างหลังไม่ได้
ใช่
ที่ที่มาของคำว่าอ๋อ คือผมไม่เก่งแทงแทงหน้า เออดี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 อุ้ยสนุกเลยเนี่ยพวกเราเป็นคนสนุกมากเลยนะครับ พี่เก่งเป็นยังไงบ้างมา
อืม
ทำเพลงกับเราแล้วก็เอาเพลงคำว่าฮอนี่เป็นวลีของพี่เขาด้วย
ใช
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
่ใช่
ใช่เป็นวลีติดปากของพี่เก่งเลย
โอ้เป็นไง เป็นไงพี่เก่งดูแลพวกเราดีไหม
เลี้ยงของกินค่ะ
ดี
น่ารักดีค่ะพี่เก่งเป็นคนที่คอย
เหรอ
support
support ตลอดเลย
พวกเรามีเวลาปุ๊บพวกเราซ้อมเต้นเขาจะมา
อืม
มาดูเราตลอดเลย
ดูพวกเรา ตอนที่พวกเราอัดเสียงเขาก็จะคอยอยู่กับพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบคอยไกด์ให้
อืม เป็นไกด์คอยดูแลว่าตรงไหนดีกว่าไหมอะไรแบบไหนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ดูแลใกล้ชิดเลย
คือพี่เก่งตารางแน่นมากค่ะคือหาเวลายากมากแต่พอมีเวลาปุ๊บก็จะมา
อืม
ก็จะมาแวะมาดูเลย
แวะมาเล่นกับพวกหนู
อืม
ใช่
เยี่ยมยอดมากเลยจริงๆพี่เก่งนี่ก็ถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถมากๆเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำอะไรเพื่อแบบว่าคนรุ่นใหม่อยู่เสมอซึ่งพวกเราเนี่ย
ถูกค่ะ
High Vibe ก็เป็นศิลปินวงใหม่ที่พี่เขาตั้งใจทำกันมากๆแล้วก็ปล่อย่เพลงนี้ขึ้นมาเพลงเฮาะอืมเฮาะเฮาะเฮาะ
ใช ฮะฮะฮะ ใช่ค่ะ
เอออย่าหัวเราะนะอย่าหัวเราะอย่างอื่นนะ
<laughs>
เอ็ม วี ปล่อยแล้วใช่ไหม เอ็ม วี ปล่อยแล้วเรียบร้อยแล้วก็แบบว่ามีออกมาสวยงามมีเบรกแดนอย่างที่เราบอกกันไปรวมถึงแบบว่าเต้นกันฉ่ำมากแหมซ้อมกันสี่วันนี้พี่ไม่เชื่อจริงๆนะ
ปล่อยแล้วค่ะ ค่ะ
โอ้เพราะเต้นกันเก่งร้องกันเก่งมาก
เชื่อเถอะค่ะ <laughs> เชื่อเถอะ
อืม
หนูก็ไม่อยากจะเชื่อ
ยิ่งโชว์แรกเขาปั้นยิ่งเต้นด้วยไม่ได้เลยตอนที่จะมีโชว์แรกใช่
ใช่ตอนป่วยอยู่ค่ะ
เหรอ
หนูเป็นขาบวมค่ะ
คือขาบวม
เป็นขาบวม
คือมันติดเชื้อที่ใต้ผิวหนังอะค่ะตอนนั้น
ติดเชื้อใต้ผิวหนัง
อืม
หนู
วันที่ถ่ายเลยเหรอ
ติดมาก่อนหน้านี้แล้ว
เอ่อจักรยานล้มค่ะแล้วก็มันเป็นแผลนิดเดียวแต่ว่า
อ๋อ อืม
เหมือนแบบเชื้อมันเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ประมาณแบบเกินเกินครึ่งเดือนนะคะกว่าจะแบบเดินได้จริงๆตอนนี้หายแล้วค่ะ
อืมแล้วตอนนี้ดีขึ้นหรือยังครับ อ๋อตอนนี้หายแล้วเพราะงั้นสามารถเฮาะเฮาะเฮาะได้อย่างเต็มที่
ได้แล
ใช่
้
แล้ว
ก็แบบปึ้งปึ้งปึ้งกับเพื่อนๆได้แล้ว
วค่ะ ฮอฮอฮอได้แล้ว
โอ้ยงั้นถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราถ้านั่งเราสามารถทำท่าได้ไหมเต้นได้ไหม
อ่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะได้
ได้
งั้นแบบว่าพี่ขออนุญาตแบบอยากฟังสดๆรวมแบบมีท่าโยกที่แบบคนใน
ลอง นี้ อ๋อโอเคโอเค
TikTok แบบเต้นได้อะไรแบบนี้ได้ไหม
ได้ ค่ะเดี๋ยวเอาเป็นท่อนฮุกละกัน
ได้ค่ะ
ได้ได้ได้
เยี่ยมยอดเลยครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกคนครับผมวินาทีต่อไปนี้นะครับเราจะได้แบบว่าเห็นการนั่งเต้นอันนี้ นะฮะจากน้องๆวง HighVibes นะครับกับเพลงนี้เลยครับเฮาะเฮาะเฮาะครับ
เออ
หนึ่ง
สามสี่
สามสองหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
ฮ่าฮ่าฮ่ายกมือขึ้นให้สูงไปใครยังอยู่ตรงนี้มาเหาะกันให้สุดใจ ฮ่าฮ่าฮ่าอย่าหยุดจนฟ้าสว่างพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ไม่ต้องแค่แค่เหาะ
เยี่ยมยอดมากเลยเป็นไงเป็นไง ฝรั่งเป็นไงนี่ T-Pop เรานะครับฝรั่ง บอกเลยนะครับว่าสุดยอดมากๆนี่คือเปิดเทปกันหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยใช้คำโบราณมากเปิดเทปเปิดซิงเกิลกันหรือเปล่าเนี่ย
อ่า
โอ้ยร้องกันดีมากเลยครับแล้วก็ท่าเต้นแข็งแรงกันมาก
ขอบคุณค่ะ
นี่แบบว่าพายกระซิบที่กระซิบก็มาบอกว่าซ้อมสี่วันแล้วมีโชว์เลยอันนี้พี่ไม่เชื่อเนี่ยขาโคมลอยหรือเปล่า
เชื่อเถอะค่ะ
เชื่อเถอะพี่
ค่ะ
จริงๆนะ
ขึ้นโชว์เลย
โอ้เก่งมากๆครับแล้วก็มีความสามารถสุดๆไปเลยนะน้องๆแต่ละคน เดี๋ยวฝากกันหน่อยแล้วกันกับเพลงฮ้อฮ้อเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะครับ
ได้
ฮ้อฮ้อฝากเพลงนี้หน่อยครับ
อ่างั้นเดี๋ยวขอฝากช่องทางการติดตามไปด้วยเลยได้ไหมคะโอเคค่ะก็ขอฝากเอ่อช่องทางการติดตามพวกเรา
ได้เลยน้องลุยเต็มที่เลยครับ
HighVibes นะคะได้ที่เอ่อ TikTok แล้วก็ ไอ จี HighVibes Official นะคะแล้วก็ Facebook เอ่อ White Line Music ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เพลงฮอฮอฮอของเรานะคะ ที่เพิ่งปล่อยไปเมื่อกี้นี้เอง ไม่ใช่เมื่อกี้นี้วันที่ สิบเอ็ดที่ผ่านมา
ที่ผ่านมา
ค่ะ ก็ YouTube ช่อง Tachaya นะคะ T A C H A Y A ค่ะ
ติดตามพวกเราด้วยนะคะไปดู เอ็ม วี กันเยอะๆนะ
สุดยอดครับอย่าลืมตามไปดู เอ็ม วี กันด้วยครับแล้วก็ฟังเพลงน้องๆฝากแชร์ต่อด้วยนะครับและแน่นอนครับทาง MellowPOP เราน้องๆมาเยี่ยมเราทั้งทีนะครับเพลงนี้เนี่ยเราเตรียมมาให้กับทุกคนได้ฟังกันแน่นอนนะครับเพลงเฮาะเฮาะเฮาะครับก่อนที่จะไปพี่จะไม่ปล่อยเข้าเพลงเองเพราะว่าทุกแขกรับเชิญที่มาเจอพี่เนี่ยต้องเข้าเพลงเองนึกภาพเข้าเพลงถูกไหมเวลาศิลปินอ่ะสมมติว่าเพลงรักก็จะแบบ
อุ้ย
สำหรับใครที่กำลังซึมเศร้าเสียใจอยู่ฟังเพลงนี้ไปขอให้เป็นกำลังใจให้คุณนะครับกับเพลงเพลงนี้เฮาะเฮาะ
เออ
อุ้ย
เฮาะอะไรแบบนี้ อ่ะพวกเรา
โห
ใครจะเป็นตัวแทนหรือว่าพูดรวมกันเลยก็ได้นะแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าเพลงเฮาะเฮาะเฮาะเลยอืม
แล้วก็ประชุมประชุมก่อนแป๊บหนึ่ง
ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมเรียบร้อยโอเคใช่ไหม
หน้า reload
ถ้าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์
ขอประชุม
เดี๋ยวไลฟ์จะตัดเลยเพราะงั้นวันนี้ขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆนะครับที่มาเยี่ยมเยือน
ขอบคุณค่ะ
MellowPop ของเรานะครับขอให้เพลงปังๆขอให้เพลงแบบโด่งดังเลยนะครับแล้วก็ฝากนำ
ขอบคุณนะคะ
T-Pop ของเราไปสู่ระดับโลกด้วย
สาธุค่ะจะทำให้เต็มที่เลยค่ะ
ลุยครับอ้าวฝากเพลงนี้หน่อยฮอครับ
คะลืมตรงไหนนะคะ
อะไรก็ได้พูดอะไรก็ได้แบบแบบเออนั่นแหละนั่นแหละ
หลายๆคนคงเหนื่อยล้าในวันที่ต้องทำงานหนัก
เยี่ยมเลย
เสียงหัวเราะก็คงจะขำไม่ออก
นั่นน่ะสิ
คนข้างกายก็มีแต่คนเครียด
อืม
ฮ่าทำยังไงดีนะ
ก็ฟังเพลงฮอสิคะ
ก็ต้องเหาะเหาะเหาะสิคะ
เพลงฮอมันดียังไงคะ
และให้และให้คนบอกว่าพูดไม่รู้เรื่องที่สุดพูดไม่เข้าใจจริงๆ
เพลงฮอจะช่วยให้วันของคุณสดใสขึ้นค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ เพลงฮอฮอฮอ
Is